ฉากที่ อย่างเงี้ยใน trailer จริงๆ อันนี้ในบทก็ไม่ได้เขียนแบบนี้ จริง ๆ มันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่คาได้ improvise เอา
จะคิดนะคะว่าฉากเด็ดค่ะที่โดนใจผู้กำกับจนต้องตัดออกมาเป็นตัวอย่างซีรีส์การออกแบบสีหน้าท่าทางที่เห็นทั้งหมดนะคะจะมาจากไอเดียของคลาวเดีย จักรพันธุ์ค่ะที่เล่นไปตามอารมณ์ ให้สมกับคาแรคเตอร์อารยา อดีตนักแสดงดังที่เข้ามาเป็นสะใภ้เล็กของตระกูลเจ้าพ่อธุรกิจเพชรรายใหญ่ในซีรีส์สืบสันดานนะคะด้วยเทคนิคการแสดงแบบ improvise ค่ะหรือว่าด้นสดไปตามสถานการณ์ค่ะ นอกจากประสบการณ์ที่มีมาร่วม 30 ปีในวงการแล้วนะคะ บทนี้คลาวเดียบอกว่าทำการบ้านหนักต่างไปจากทุกครั้งค่ะ เพราะการนำเสนอนะคะคาบเกี่ยวระหว่างการเป็นหนังละครและละครเวที ตัวนักแสดงค่ะนอกจากจะต้องสื่อสารให้ได้คมชัด ยังต้องเล่นให้มีมิติและก็เป็นธรรมชาตินะคะ ยิ่งได้ประชันฝีมือกับนักแสดงคุณภาพ งานนี้จึงต้องงัดสารพัดเทคนิคค่ะ อย่างเช่น การฟังเพลงร่วม 200 เพลงนะคะเพื่อให้เกิดอารมณ์ไปตามแต่ละซีน เป็นเทคนิคที่ได้มาจากนักแสดงรุ่นน้องก๊อตจิรายุตอนเล่นละครกระเช้าสีดาด้วยกันค่ะ หนักไปถึงทดลองเลยนะคะ สร้างสถานการณ์ใหม่ๆ อย่างเช่น ลงทุนไม่อาบน้ำอยู่ 2 วันคุณผู้ชม เพื่อเรียนรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็นำมาใช้กับการแสดงค่ะ
ทุกอย่างจะเกิดขึ้นจากเวลาเรามอง painting บางอันแล้วเราเห็นอะไรบางอย่างใน painting หรือในรูปภาพที่มันสามารถลิงก์มากับ ในฉากได้หรือเพลงหรือบางทีเราใช้กลิ่นอย่างเงี้ยค่ะแบบ เราอยากเก็บกลิ่นของแก๊ปอะ มาเพื่อที่จะแบบ ดม ในหลังจากที่เราทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้เกิดอะไรบางอย่าง ซึ่งคาเดยังไม่อยาก spoil ว่าจะเป็นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นหรือ ความเหงื่อหรือแม้กระทั่งร่างกายของเราถ้าจะทำให้มันทรมานมากๆเนี่ยไอ้การไม่อาบน้ำ48 ชั่วโมงนี้มันได้อะไรเยอะมากเลยรู้ป่ะเล็บก็ปล่อยให้ฉีกอะไรอย่างเงี้ย
การคืนวงการครั้งนี้นะคะ นอกจากขยันเล่นโซเชียลมีเดียค่ะ โพสต์ภาพแซ่บๆนะคะอวดหุ่นในวัยเลข 4 ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันแล้ว คลาวเดีย จักรพันธุ์ก็บอกเลยนะคะว่ากลับมารับละครเต็มตัวแล้ว แต่ขอโฟกัสรับทีละเรื่องค่ะ เพราะถือว่าการทำงานก็ต้องมีเวลาทำการบ้าน แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
นักแสดงมากฝีมือที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ นี่คือ